พาเก็บเห็ดฤดูร้อน ขึ้นเต็มถนนแบบนี้เลยค่ะทุกคน ถนนทางขับรถเข้าป่านะคะ ที่เจ้าของป่าเขาทำถนนลูกรังเอาไว้ ขับรถไปชมป่าเช็คป่าทำความสะอาดป่าของเขานะคะ เราเก็บได้ เยอะพอสมควรค่ะ ตอนนี้โรงงานรับซื้อเห็ดเปิดแล้วนะคะ แล้วก็เขาเอ่อคัดไซส์แบบนี้คือราคาแพงเลยค่ะทุกคน กิโลละสองร้อยห้าสิบก็ประมาณเจ็ดร้อยบาทค่ะ กิโลละประมาณแปดร้อยบาท แต่ว่าถ้าไม่คัดไซส์ก็ประมาณเจ็ดร้อยบาทนะคะ เรียกว่าต้นฤดูกาลจะแพงค่ะ โรงงานรับซื้อไม่แพงเท่ากับเห็ดที่เขาเอาไปขายในห้างนะคะ ทุกคน เราเรียกว่าเราเก็บส่งโรงงาน มันก็จะได้ราคาโรงงานแบบแบบถูกกว่าที่อื่นค่ะ แต่ว่าเวลาเราไปขายสนุกมากทุกคน แค่เก็บแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็ไปขายเลย ไปชั่งชั่งแล้วรับเงิน <laughs> ประมาณนั้นนะคะ เหมือนสมัยเด็กๆ ใครเกิดทันที่เราอ่าขนขวดขนกระป๋องขนลังไปขายโรงงานขายขยะนะคะ พอเอาไปขึ้นชั่งแล้วเราก็เอาใบตรวจนับจำนวนว่ากี่กิโลไปเบิกตังที่แคชเชียร์นะคะ ประมาณนั้นเลยทุกคน บรรยากาศในการขายเห็ดในโรงงานนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปข้างในให้ชม เพราะว่าเขาไม่ค่อยชอบให้เราถ่ายรูปนะคะ เป็นนิสัยทั่วๆไปของฝรั่งค่ะทุกคน เราก็เลยไม่ค่อยได้เก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมนี่ บางจุดก็เริ่มใหญ่นะคะ ถ้าเขาเกิดตรงตรงที่มันมีน้ำอุดมสมบูรณ์ ถ้าเกิดบนถนนก็จะดอกเล็ก แต่รสชาตินั้นอร่อยมาก นี่ค่ะ ได้เกือบครึ่งกิโลอยู่เด้อ ก็เรียกว่าเดินตามทางเราก็เก็บไปเรื่อยค่ะ ทุกถนนที่ขับเข้าป่าสำหรับคนที่ไม่รู้จักป่าเห็ดนะคะ เนี่ย ถนนที่เขาทำขับเข้าป่าสำหรับเจ้าของป่าที่เขามาทำความสะอาดดูทุกคนดูตรงนี้ นี่ เดี๋ยวพามาเก็บนะคะ เต็มเลยเต็มเลย ดอกใหญ่ด้วย ดอกเริ่มใหญ่ค่ะส่วนใหญ่ถ้าวันเก็บแบบนี้ก็ไม่ค่อยได้ขายนะคะ ต้นฤดูเห็ดยังไม่ออกค่ะทุกคน พอเราเก็บจนครบทุกป่าแล้ว เราก็จะมาหาเก็บตาม <laughs> ข้างถนนแบบนี้ ไม่มีรถวิ่งนะคะ ถนนเข้าป่า สะอาดปลอดภัย สะดวกสะสะอาดปลอดภัยค่ะ เก็บเห็ดได้เลย เรียกว่าสวีเดนเห็ดล้นป่า ใครมาเที่ยวสวีเดนแล้วเห็นถนนเข้าป่าแบบนี้นะคะ ช่วง สิงหากันยาเดินเข้าไปเลยทุกคน เขาไม่หวงนะคะ เห็ดทุกป่าแล้วทางเข้าป่าแบบนี้ เขาจะทำที่ให้เราหลบรถให้เราจอดรถได้ด้วยค่ะ แล้วเราก็เข้ามาหาประสบการณ์ในการเก็บเห็ดสวีเดน เรียกว่าเห็ดล้นป่าจริงๆค่ะ ถนนแบบนี้มี เรียกว่ามีทุกที่แหละทุกคน เดินอาจจะเดินไกลหน่อย เราก็จะเห็นนะคะ แต่ในป่าบางป่าไม่มีเห็ดจ้า แต่บนถนนเนี่ยมีนะคะคุณเป็นยังไงคะ บรรยากาศในป่าสวีเดน ชิลมาก อากาศดี บริสุทธิ์ ลมเย็นๆ ป่าสวย แล้วเราก็เดินเก็บเห็ดตามถนนตามทาง ตามทางเข้าป่า ได้เลยทุกคนดู ได้เยอะนะคะแล้วก็เขาจะเก็บได้ไปจนถึงตุลาเลยนะคะ เขาก็จะค่อยใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ เก็บไปแล้วก็เกิดมาใหม่ไปเรื่อยๆค่ะป่านี้เพิ่งมาครั้งแรกนะคะ เดินเข้ามาแล้วเจอเลย เข้าไปในป่าไม่มีเห็ดทุกคน คุณสามีเดินออกกำลังกายตามทางค่ะ เขาจะไม่เข้าป่า เขาก็จะเห็นเห็ด <laughs> แล้วเขาก็จะเรียกว่า เธอมาดูเต็มเลย ส่วนเราวิ่งเข้าป่าไป ไม่เจอเห็ดสักเม็ดทุกคนเอ้ยเอ้ย อืม
เดี๋ยวไปแยกเลย ฉันเธออยากได้ราคาดีเธอต้องแยกนะ
โอ้ไม่มีเวลาหรอก
พี่ก็ไม่มีเวลา
เออ มันก็เสียเวลานะ ถ้าเรามัวแต่ไปแยกอะ
แต่เมื่อกี้มันก็ลดอยู่นะน่าจะให้เรานะหรือ โอ้ยเชื่อมากเลยค่ะ
อืม สวยมากค่ะทุกคน ตรงนี้สวยมาก อุ๊ย โอ้ เอ้ย ก้อนหิน ทับเละเลย อยู่ในหญ้าแบบนี้ดอกจะใหญ่หน่อยค่ะ ขาก็จะยาว ไซส์เขาจะเล็กๆเหมือนเห็ดมันปูเมืองไทยเลยนะคะ ที่ขึ้นตรงถนนหิน แต่นี่นู่น ยาวเป็นทางไปเลยค่ะ เรียกว่าค่ะคลานเก็บไปเลยทุกคน แล้วก็เราไม่ได้เอาถุงมือมาด้วยค่ะ แงะเล็บเปิงหมดทุกคนนะ อืม ฝนตก หลายวันติดกันนะคะ เห็ดมันก็จะชุ่มน้ำนิดนึงค่ะ อันไหนที่ ดอกเขาชุ่มมากๆ เขาก็จะเละติดมือเลยทุกคน สวีเดนเห็ดล้นถนนจริงๆ หูดอกใหญ่มาก อุ้ยตรงนี้สวยค่ะทุกคน มีรถเข้ามาในป่าหนึ่งคันนะคะ เปิด เดี๋ยวเด้อ ไหลเป็นทางนะทางทางน้ำลงไป อืม แบบนี้สวยค่ะ เพราะว่าดอกเขาจะใหญ่ค่ะ เก็บง่ายด้วย อู้หลายดอก อันนี้อยู่กลางถนนเลยค่ะ ไม่มีคนเก็บเนาะ อืม มาเจอดอกใหญ่ทุกคน ขึ้นข้างทางแบบนี้สวยกว่าขึ้นตรงทางเดินนะคะ เราเป็นทางยาวเลย โอ้ย โอ้ยทุกคนดู ดอกสวยมาก ลมแรงมากค่ะ หนาวด้วย ดูค่ะทุกคน แล้วก็นี่เลย ยาวไปนู่น ไปนู่น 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 ขึ้นเป็นทางไปเลยนะคะ เวลาเขาจะเกิดอ่ะ เหมือนแบบเชื้อเขาไหลไปตามน้ำ แล้วก็ไหลเป็นสายค่ะ อุ้ย หมดตะหน่อย โอ้เก็บ ค่ะ สวยมาก เก็บเพลินเลยค่ะทุกคน มีรถเข้าไปในป่าบ้างนะคะ ป่านี้บางคนเขาก็อาจจะมาออกกำลังกาย พาน้องหมามาเดินตอนเย็นๆค่ะทุกคนจ๋า แล้วก็มันจะทะลุออก เอ่อ ถนนใหญ่อีกฟากหนึ่งนะคะ ได้เยอะเลยค่ะ